มาตรงนี้ นี่
วางตรงนี้ก็ได้
เออ โอเค มา มาทุกคนตามมา วันนี้ฉันจะมาไลฟ์แต่งตัวให้เธอดู นี่คือชุดม้ง เธอมาตามมา ตามมา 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 ตอนนี้จะชุดม้งผมใส่อย่างนี้ ผมต้องถอดเสื้อ ไม่ต้องถอดเนาะ นี่
ครับผม
อันนี้คือเสื้อม้ง
แกะให้หน่อย
เฮ้ย สวยว่ะ
ใส่ได้ไหมเนี่ย
นี่ เอาแต่จริงๆ เขาก็ต้องถอดใช่ไหม เออ ไม่ต้อง นี่ไง
ไม่ต้องถอดแล้ว อย่างนี้
มันก็ขึ้นสะดือเหรอ
ค่ะ ต้องประมาณนะคะ มีกระดุมนะคะ
นี่ มีกระดุมติดด้วย เออ เอาไหม
ได้ไหม ทางนี้ลูก
เอาไหม นี่ เป็นกระดุม ทุกอย่างเป็นมือหมดนะครับ
ปักแต่ละเข็ม
แต่ละชุดเนี่ยเป็นนิ้วเนี่ยเป็นมือ มือหมดทุกสิ่งอันเลย แล้วอันนี้มันติดตรงไหน นี่เห็นไหม สวย คือทุกอันเนี่ยทำมือหมดนะ นี่เห็นไหม นี่คนดู 25 คนแล้ว แล้วเธอก็ใส่กางเกงอันนี้ ใส่ข้างไหนครับ อย่างนี้เหรอ อ๋อ ใส่ข้างไหนก็ได้ด้วย
มีกระเป๋าด้วยไม่ใช่เหรอ
มีกระเป๋าด้วยเหรอ
กระเป๋ายังไม่ได้
ไม่มี
แต่ถ้าเจาะก็ได้นะคะ
อะไรอีกอะ ขายก็อะไรอีกอะ
เขาบอกมึงว่าถ่ายเบียร์ช็อตได้ เนี่ย คนถ่ายให้มึงอะ เอามา
เออ โอเค ที่ไหน ให้ไปที่ไหน ให้ผมไปที่ไหน เดี๋ยวสิ ผมจะไลฟ์แค่นี้แหละ
มึงรู้สึกมึงจะใช้กูคุ้มเลย
ไม่นอน แน่นอน ฉันจะขายของด้วย เฮ้ย ใส่นี้ด้วยเหรอ
อ๋อ มึงจะขายให้เจ๊เขาเหรอ
ใช่
อ้าว อย่างนี้มึงก็แสดงว่ามึงก็
เฮ้ย เจ๋งว่ะ เฮ้ย เท่อะ เจก ขอซื้อให้หน่อยดิ
ขอซื้อให้หน่อย
มึงจะขายเขาจริงเหรอ
เฮ้ย สวยนะ ดูดิ เฮ้ย หน้าได้เลยว่ะ
ตาดี
ถอยไปสิ ถอยไปทีวี
ใส่เสื้อขาว มึงต้องถอดเสื้อขาวออก
ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอด
เห็นไหม สวยไหม
เดี๋ยวมีคน
เจกถอยไป รถอยู่ตรงนี้
เออ
คนดูตั้ง 70 กว่าคน
ทำไมนั้นเท่ตายสัตว์เลย
เห็นไหม เหมือนไอ้นี่เลยนะ เหมือนนักรบเลยนะ ได้ไหม นี่เห็นไหม แล้วต้องระบำอย่างนี้
บ้าแล้ว
อันนี้เท่าไหร่ มาบอกราคา เจ๊มาบอกราคา เจ๊บอกราคา
ชุดนี้เป็นงานมือ
เออ พูดเลย
นะคะ
เออ
ราคาอยู่ที่ 15,000
15,000 บาท ผมยังไม่ได้บวกราคาเลยเลยนะ ค่าส่งถ้ารวมต้อง 25,000 อ่ะ ต่อ ถ้าเฉพาะแค่เสื้อเท่าไหร่ เมื่อกี้เฉพาะแค่เสื้อ มีขายทั้งเสื้อไหม
เสื้อไม่มี
ไม่มี ขายทั้งชุด
มันต้องมีเครื่องเงินด้วย
อ่ะ มีเครื่องเงินนะ เอามาใส่ประดับให้หมดเลย ชุดนี้นะครับ 15,000 บาท เห็นไหม ใส่แล้วหล่อ สำหรับพี่น้องชาวม้งชาวเขา ผมมาอนุรักษ์วัฒนธรรมให้กับพี่น้องชาวม้งทั้งหลายแหล่ ยินดีที่จะไปรีวิวแล้วก็ขายนะ
เต็มยศ
นี่เดี๋ยวเต็มยศให้ดู
ใส่ไปกรุงเทพเขามองใหญ่เลย
เออ เนี่ยเนาะ เอาไหม เจก ไปเดินนะ เป็นคาราวานนะ แล้วก็อย่างนี้นะ มาใส่ยังไง
มึงเต็มยศเลย
เฮ้ยเก๋ว่ะ อันนี้เวลางานแต่งงานใช่ไหมครับ เออ นี่งานแต่งงานปีใหม่ อันนี้เท่าไหร่
หาเมียให้ด้วยบอก
แล้วหาเมียให้ด้วย อันนี้
นี่ยังสาวอยู่เลย
อันนี้เท่าไหร่
คนไหนสาว
เนี่ยยังสาวอยู่เลย
สาวจริงเหรอ
สาว
เงินสองอันนี้ 2,000 บาท
สาว
เห็นไหม
อ๋อ
แล้วถ้าเธอใส่ชุดนี้นะฉันจะแถมอะไรให้บ้างแถมผู้หญิงให้ด้วย ให้เธอแต่งงานแล้วผู้หญิงถ่ายรูปด้วยกัน มาแต่งงานถ่ายรูปเนี่ยเป็นชุดอย่างนี้ เออ
ของจริง
นี่อะไรอีก อันนี้รวม
อันนี้เงินแท้หรือเปล่าน้อง
ไม่แท้ค่ะ
ไม่แท้
อ๋อเงินไม่แท้
แต่ว่าใกล้ๆเคียง
เดี๋ยวไปล้างเงินนะเฮีย
เออ
ไปล้าง
สวยจะตายเห็นไหมเนี่ยเอาผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ได้ เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ของจริง
ซื้อไปเลย
โอ้ไม่มีหรอก 20,000
เฮ้ยมี เอาที่เฮียไว้ก่อน
นี่
เฮียช่วยจับไว้ให้ไป
เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนม้งไหม
เดี๋ยวกูถ่ายรูป
ช่วยจับให้ใบหนึ่งเสี่ยงโชค
เห็นไหม ทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดนะครับ 25,000ทั้งหมด 25,000มีโถเถิบไปซิโกงนี่ลึกก็ยึกยุกราย นี่ 25,000นี่อย่างนี้เห็นไหมอ่ะครับมันจะประกอบด้วยชุดนะครับ มีเสื้อ
จับให้สี่
มีกางเกง มีอันนี้เห็นไหมมันดิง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 
เอามาแบ่งกันก็ได้คนละ
แล้วก็มีอันนี้
สองใบ
เดี๋ยวจะตัดลงให้นะครับสำหรับพี่น้องทุกคนที่ต้องการนะครับ อันนี้ทั้งหมดทั้งชุด 25,000 บาท
500เหรอ
รวมส่งรวมทุกอย่างแล้วเห็นไหมสวยงาม เดี๋ยวตัดแล้วส่งให้ นี่เห็นไหมเห็นไหมสวยงาม ทั้งหมดเป็นเย็บมือทั้งหมด
450ก็
อันนี้ก็มือ อันนี้ก็มือ อันนี้มือหมดเลย อันนี้ก็มือนี่เห็นไหมถ้ามีไอ้เนี่ยนะทวนนี่นะฉันนึกว่าฉันเป็นจูล่งอะเห็นไหมนี่ แล้วเวลาเขาเต้นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวจะเอาเพลงประกอบลงนะ เห็นไหมสวยงามมากๆนะครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดตาก พบพระจังหวัดตาก ถ้าสนใจติดต่อมาที่ผม เดี๋ยวจะประสานให้ทั้งหมด เดี๋ยวจะลงให้ทั้งหมดเลยไม่ได้อะไรทำเพื่อพี่น้องชาวม้งคนไทยด้วยกัน ไปแล้ว มีอะไรอีกมา มีอะไรจะขายอีกมา ป้ามาขายกับผม นี่ป้ามาขายกับผมมา ป้ามีอะไรอีกมาป้ามาแนะนำมีอะไรอีก มีทั้งชุดเลย ใครแต่งงานผู้หญิงมีไหม
ตัวนี้
อันนี้อันนี้
ค่ะ
อันนี้ อันนี้
ตัวนี้เป็นชุดแฟชั่นนะคะ
นี่
ชุดแฟชั่น
เออทำแฟชั่นโชว์นะ
ค่ะ ใส่ออกงานได้
นี่สวย
ค่ะ
สวยเลย
ผู้หญิงนะคะ
โอเค
ชุดนี้อยู่ที่ 5,000
อันนี้ 5,000 บาทถูก
ค่ะชุดนี้5,000
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าส่งต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะ นี่ทั้งหมดนี่เขาทำเองนะครับทำมือหมดเลยนะ เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างปักมือหมดนะ อย่าเธออย่าว่าแพงใช้มือคน
ทางร้านของเราก็จะมีแบบ
นี่
เป็นพัวดาวติดพัวดาวแบบเขาเรียกว่าไป
ไปซื้อมา มานั่งทำนี่ เนี่ยเขาปักเองนะ
ค่ะ อันนี้นางปักเอง อันนี้จะไปใช้ตกแต่งค่ะ ตกแต่งกระเป๋าอะไรก็ได้
เออ โอเค
ค่ะ เป็นงานมือหมดเลย
เนี่ยมือหมดเลยนะ ทั้งหมดเป็นมือหมดนะ ไม่ใช่จักรนะ
ค่ะ
ให้เขาไปเถอะ 10,000 กว่าบาท แต่นี่เธอเอามา ฉันรู้ว่าเธอเอามาแค่ 50 บาทเอง เป็นค่าฝีมืออย่างเดียว เนี่ย พวกม้วนเธออะ เธอบางทีก็ขายแพงก็ 10,000 กว่าบาทเลยนะ
พอกว่าจะได้แต่ละ
นะ แต่ละอันก็ต้องเข้าใจไว้ เขาก็ต้องกินต้องใช้
ก็กว่าจะได้แต่ละฝีเข็มค่ะ
เห็นไหม โอเค มา เออ แต่สวยนะ สวยมากเลยนี่นะครับ แต่ขออภัยผมไม่มีปัญญาซื้อ 10,000 กว่าบาท ผมไม่ได้ใช้อะไร ใช้แค่ครั้งเดียวอะนะครับ แต่ว่า โอ้ แต่เขาใส่ออกงานกันดีนะ เนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวปีนี้แม่ค้าก็ทำชุดเช่านะคะ ชุดแบบนี้เขาจะใส่งานตอนงานปีใหม่ เพราะว่าทุกๆ ปีของประมาณเดือนธันวากับมกรานะคะ แบบชนเผ่าของเราจะมีงานปีใหม่ม้ง เขาเรียกว่าปีใหม่ม้งนะคะ
เออ ปีไหนมกรา
เป็นงานที่แบบที่เนี่ยเขาเป็นงานที่จากแบบยิ่งใหญ่ที่สุดของชนเผ่าม้ง เป็นงานที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
โอเค
ก็เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวได้นะคะ มาแล้วเดี๋ยวพี่จะให้มีชุดเช่าให้นะคะ
ดี เดี๋ยวฉันจะมาเช่ากับเธอ ฉันจะมาเป็นโปรโมทให้เอาชุดมา
ได้
เดี๋ยวฉันจะใส่หน้าแปะ
ปีนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นปลายธันวาค่ะ
โอเค เดี๋ยวจัดการให้ ไปแล้ว แค่นี้แหละ ผมมาไลฟ์แค่นี้ เธอดูชุดสิสวยขนาดนี้ เต้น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  มีนี่เลยนะ เห็นไหม
ต้องอย่างนี้
ฟุ้ง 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 ไปละ บ๊ายบาย